ຜາຕັ້ງວັງວຽງທຸກຄົນ ພົບກັບຊ່ອງບ່າວຄຳເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍທຸกคนเนาะ ปัจจุบันนี้ບ່າວຄຳກໍພາທຸກຄົນມາທີ່ເຂດຜາຕັ້ງເນາະ ເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນ ຈະພາທຸກຄົນເລາະຊົມບັນຍາກາດຜາຕັ້ງຍາມແລງ ບັນຍາກາດເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນຕິດຕາມໄປນຳກັນເລີຍເນາະ ຕົວນີ້ແມ່ນຜາຕັ້ງໃນອີກມຸມໜຶ່ງ ທ້ອງຟ້າມື້ນີ້ກໍສວຍງາມທຸກຄົນເນາະ ເສຍທີແຕ່ ອ່າ ຖະໜົນຫົນທາງນີ້ມີຂີ້ຝຸ່ນຫຼາຍເນາະ ຕາມທຸກຄົນໄດ້ເຫັນເລີຍລະ ເປັນຈັ່ງໃດ ເສັ້ນທາງອອກຕັ້ງແຕ່ຖ້ຳລົມມາເນາະທຸກຄົນ ກໍຊິເປັນຂີ້ຝຸ່ນ ເປັນຂຸມຕາມທຸກຄົນເຫັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຕັ້ງແຕ່ເຂົ້າ ອ່າ ຖ້ຳລົມເຂົ້າໄປຕົວເມືອງເນາະ ກໍຖືວ່າທາງດີປົກກະຕິ ແຕ່ວ່າຫຼັงຈາກ ອ່າ ຕົວເມືອງເມືອສູ່ວຽງຈັນກໍ ອ່າ ທາງບໍ່ດີຕັ້ງແຕ່ ອ່າ ເຂດບ້ານຂັນໝາກເນາະທຸກຄົນ ວຽງໄຊຂັນໝາກຈົນຮອດ ອ່າ ໂພນໂຮງ ກໍເປັນຊ່ວງເປັນໄລຍະເນາະທຸກຄົນ ປະມານນັ້ນ ກໍມີຂຸມມີຫຍັງບາງສ່ວນແດ່ ແຕ່ວ່າເສັ້ນໂຕຖ້ຳລົມອອກມາຜາຕັ້ງນີ້ແມ່ນໝຸ່ນພໍສົມຄວນທຸກຄົນເນາະ ນີ້ວິວຜາຕັ້ງໃນປັດຈຸບັນ ດຽວພາທຸກຄົນຂີ່ເລາະເບິ່ງ ອ່າ ໝູ່ບ້ານເນາະເປັນຈັ່ງໃດ ຂົວຫ້ວຍຫີນສໍທຸກຄົນຕົວນີ້ ອ່າ ເນາະ ເປັນຫ້ວຍນ້ອຍທົ່ວໄປທຸກຄົນ ນີ້ມີລົດຕູ້ແລ່ນ ເຫັນປະ ເປັນຝຣັ່ງຂີ່ລົດຫຼິ້ນເນາະ ໂດດເຕັມທີ່ບໍ່ມີຢ້ານທຸກຄົນ <laughs> ເພາະວ່າລົດເຂົາເປັນໂຊກອັບສູງເດ້ ບ່າວຄຳກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາຊ້ຳເນາະ ເນື່ອງຈາກມັນໃຊ້ເຄື່ອງຍາກໂພດເນາະ ນີ້ຜາຕັ້ງອີກມຸມໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ ບາງຄົນຈະເຫັນໃນມຸມຂອງມັນເປັນສາມຫຼ່ຽມ ແຕ່ຄັນຢູ່ໃນມຸມນີ້ມັນຊິເປັນ ອ່າ ມຸມ ມຸມຍາວເນາະທຸກຄົນເນາະ ผาตัวนี้ก็เป็น อ่า เป็นชื่อของหมู่บ้านเลยทุกคนเนาะ ถูก ถูกตั้งชื่อเป็นบ้านผาตั้ง จนฮอดปัจจุบันนี้ ก็บ่รู้ว่าบ้านนี้แม่นสร้างตั้งได้ อ่า โดนปานใดเนาะทุกคน แต่ที่แน่ๆนี่ชื่อผาตัวนี้กับหมู่บ้านหั้นเป็นชื่อเดียวกัน แต่กี้เขตนี้ก็สิเป็นรีสอร์ทผาตั้งหมดทุกคน ปัจจุบันนี้ก็ อ่า เพิ่นน่าจะหยุดไปแล้วเนาะ มีรีสอร์ท มีขายสวนหมากมังกรทุกคน นี่ก็สนาม สนามขี้หินเนาะ บ่อนแม่นยางบักต่อยจักอย่าง มื้อนี้บ่าวคำก็มาฮอดแลงหน่อยหนึ่ง เวลาประมาณห้าโมงตอนนี้ อ่า ถือว่าก็พอดีแสงงามเนาะทุกคน เดี๋ยวบ่าวคำพาไปเบิ่งหมู่บ้านผาตั้งนำกันเนาะเป็นจั่งใด เพราะว่าบ้านผาตั้งนี่เป็นบ้านหนึ่งที่ว่าค่อนข้างใหญ่เลยเดะเนาะ มีขัวข้ามน้ำซองทุกคน นี่ก็เป็นป่าช้าเขตบ้านเนาะ ก็สิอยู่ใกล้กับเสาสัญญาณลาวโทรคมหลักห้า อ่า ต่อมาก็สิเป็นโรงเรียนผาตั้ง โอ้ มีอนุสิทธิ์ขนส่งด่วนพร้อมทุกคนอยู่นี่ อยู่ผาตั้งนี่ อันนี้โรงเรียน โรงเรียนก็สิอยู่ติดกับ อ่า โรงหมอเด้อทุกคน โรงเรียนผาตั้งในปัจจุบันเนาะ เห็นวิวผาตั้งพร้อม เพิ่นเขียนใส่ว่าโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ผาตั้ง ผาตั้ง Secondary School ทุกคน นี่ก็โรงหมอน้อยผาตั้งเนาะ เป็น Health Center นี่ก็แม่นรีสอร์ทที่ยังสร้างบ่แล้วทุกคน บรรดาหมู่บ้านทางด้านใน ถือว่าระยะทางประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนี่ ใช้เวลาเดินทาง อ่า ครึ่งชั่วโมงทุกคน อ่า ขี่รถจักรมานี่ ขนาดหลีกขุมได้เป็นบางบ่อนเดะนี่ อ่า คันว่า อั่น อั่น คันว่าแพงรถหั้นนะ แบบว่าขี่ค่อยหลีกหั้น คือสิแม่นประมาณ สี่ห้าสิบนาทีพู้นแหละทุกคนเนาะจึงสิฮอด อันนี้บ่าวคำก็หลีกแหน่ โตนแหน่เนาะ เอ่อ เขตนี้เราก็ฮอดเขตบ้านผาตั้งแล้วทุกคน อันนี้เพิ่นเขียนซะว่าน้ำซองบริดจ์เนาะ อ่า ขัวน้ำซอง มีร้านอาหาร บ่อนชมวิวหยังพร้อม อ๋อ ทุกคน เนาะ ขัวผาตั้งในปัจจุบัน เด็กน้อยก็เล่นน้ำอยู่ทุกคนนะ ทางนั้นลุ่มหั้นเนาะ เด็กน้อยก็เล่นน้ำอยู่ หลายคนเป็นเด็กผาตั้งก็สิคุ้นเคยนะทุกคน ว่าการเล่นน้ำส่ำนี้นี่ เป็นเรื่องที่มีความสุขหลายว่าซั้นซะเนาะ งามบ่ทุกคนผาตั้งในมุมนี้ แตกต่างกับมุมที่บ่าวคำเว้าให้ฟังบ่ อ่า จะมีมุมยาวมุมแคบ มุมนี้จะเป็นมุมแบบสามเหลี่ยมนี่ มุมคือขี่ปลาฉลามนะทุกคน นี่จะมีร้านขายเครื่อง มีบ่อนเกลือปลา นะเพิ่นจะเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าเวรยามอยู่นี่ทุกคนเนาะ นี่ปลานี่มันหลายแรงทุกคน แตกยาวๆปลานะ เวลาเพิ่นเกลืออาหารพู้นแหละ เออ จึงสิขึ้นมาบัวบะบัวบะอยู่นี่เนาะ อ่ะ เบิ่งบ้านผาตั้งนำกันต่อทุกคน พามาแวะเบิ่งซื่อๆเนาะว่าเป็นบริเวณสองฟากข้างนี่เป็นจั่งใด อ่ะ จะมีบ้านแคมน้ำเนาะ บ้านแคมน้ำก็ดีจั่งหนึ่งเนาะทุกคน แต่เวลาเกิดภัยพิบัตินี่ก็โตไผโตมันเด้อเนาะทุกคน เออ แต่เพิ่นก็สิคำนึงไว้แล้วแหละเนาะว่าระดับน้ำสูงได้ส่ำนี้บ่ท่วมแน่นอนซี้นะ เออ บ้านผาตั้งในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคน ถ่ายมาให้เบิ่ง ที่จริงบ้านเก่าแก่ก็สิเข้าไปทางด้านในเนาะ แต่บ่าวคำจะขอขี่รถพาชมด้านนอกก่อนเด้อ นี่สาวขายเลข บ้านเรือนทุกคน อ่ะ กระจัดกระจายอยู่ตามแคมทาง มีต้นไม้ ต้นมะพร้าว เรือนเก่า เข้าเดิม นี่ก็เลิกจากไร่จากสวนมาก็สิ เอ่อ พายกระต่ากระบุงกลับบ้านเด้อทุกคน คือบรรยากาศประมาณห้าโมงแลงนี่ ช่วงเดือนสิบเอ็ดนี่ ตะเวนตกไวทุกคน หมายความว่าหมอกสิเข้าช่วง winter ช่วงหนาวแล้วเนาะ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนช่วงเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยโอ้ย ส่ำนี้นี่ยังซักเครื่องตากก็แห้งเนาะทุกคน นี่ธรรมชาติบ้านผาตั้ง โอ้ ท้องฟ้างามทุกคน ท้องฟ้าเป็น อ่า แสงสีงามเลยแหละมื้อนี้ ตามทุกคนเห็นเลยเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่ง จั่งใดผาตั้งคือ อั่น นั่นบ่ทุกคน คือในความคิดจินตนาการบ่ ยังคือเก่าบ่เนาะ สำหรับคนที่เคยไปเคยมาสมัย อ่า สิบซาวปีก่อนเนาะ มีการพัฒนาหยังแจ้งบ่าวคำเลยทุกคน เพราะว่า สองพันยี่สิบสาม นี่เป็นจั่งซี้เนาะ เออ หนทางก็ตามทุกคนได้เห็นนี่แหละ ถ้าไปซื่อนี่ก็สิเป็นบ้านผาฮอมทุกคนเนาะ ผาแดงผาฮอม แต่บ่าวคำก็สิบ่ได้ไปดอกทางมันยากโพดทุกคน เอา เอาส่ำที่ไปได้นี่ก่อนเนาะ เนี่ยมันจะเป็นผาแดงต่อไปนี่ ผาแดงผาฮอม นี่มันก็จะปล่อยงัวปล่อยควายย่างเลาะตามสายทางทุกคน บ้านเรือนนะเพิ่นก็นั่งลิ้นนั่งหัวกัน นั่งแก้เมื่อยแก้หยังเพิ่นเนาะ โอ้ เขางัวตัวนี้แปลกทุกคน เขางัวตัวนี้ นี่รถก็ขี่มาเนาะ งัวก็ย่าง รถหลีกงัว งัวหลีกรถเนาะ แต่ส่วนหลายแม่นรถหลีกงัวหลายก่อน อ่ะพาทุกคนไปต่อเนาะ ย่างแบบชิลๆเลยทุกคนสัตว์เลี้ยงประเทศลาวนะ นะตามทุกคนได้เห็นนี่แหละย่างชิลๆไปชิลๆ เนี่ยผาตั้งมุมนี้แห้งแหลมคักทุกคน เนาะเนี่ย ผาตั้งมุมนี่นะ แห้งแหลมแห้งสวยคักเนาะ มีหลายมุมให้ทุกคนได้เบิ่ง ถือว่าเราไปครบมุมแล้วนี่เกือบครบมุมเนาะยังเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคันว่าหมุนอ้อมตัวได้ก็สิดีเนาะ เป็นเส้นทางอ้อมผาตั้งสินะ นี่แหละบ้านผาตั้งนะทุกคนในปัจจุบันนี้ ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะให้มันเอ่อ ให้ได้รู้ได้เห็นนำกันเนาะบางคนเคยได้ยินแต่ชื่อบางคนก็บ่เคยมา หรือว่าบางคนเคยอยู่ปัจจุบันนี้บ่ได้อยู่แล้วเอ่อ ไปอยู่บ่อนอื่นเนาะถ่ายบ้านเกิดบ้าน อ่า ถ่ายบ้านเกิดเมืองนอนมาให้เบิ่ง <laughs> ว่าซั่นซะเนาะ ถ้าหนทางดีอิหยังมันก็สิดีเบิดเนาะทุกคนเนาะ คล้ายๆว่ามันไปมาสะดวกแล้วหั้นนะ เราต้องท่าเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่าสิซ่อมแปลงได้มื้อใดเนาะที่จริงวังเวียงนี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักๆของประเทศเลย ที่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาหลายสุดแล้วเนาะ หมู่บ้านทุกคนกระจัดกระจายอยู่ตามสายทาง อืม นี่มันทางลงหมู่บ้านบ่ทุกคน เบิ่งนำกัน บ่าวคำก็บ่ได้มาโดนแล้วเดะทางลงหมู่บ้านเนี่ย รู้ว่าตั้งแต่เคยมานี่บ่เคยลงมาฮอด สามสี่เทื่อซ้ำนะ ลงมานั่งลิ้นอยู่แคมป์น้ำ อืมก็สิเป็นทางเลาะตามฮอกมาลงทุกคน เป็นหมู่บ้านทุกคนเนาะอันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านทางในนะบ่แม่นแคมป์ทางใหญ่ อืมๆๆ ถ้าเป็นเรือน อั่น กองบุญทุกคนเนาะ เพิ่นเอา เพิ่นเอา อั่น เต็นท์มากางเนาะ บ่ได้ไปแว่เพิ่นดอก บ่แม่นงาน <laughs> เราบ่ได้รู้จักเพิ่นเนาะ อือ แต่ว่ากายมาแล้วฟังให้ ฟังเสียง ฟังเสียงขับเสียงหยังแม่นขับเงิมทุกคน แล้วก็ทางในแม่นกองบุญ สายตานี่ก็ไวกันเลยปุ๊บปึ๊บปุ๊บปึ๊บเลยสายตานี่ อืม นี่ผาตั้งในอีกมุมหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเก็บภาพให้บัดหนึ่งก่อน แซะบัดหนึ่ง อืม เลี้ยวซ้ายนี่ก็สิไปสู่แคมน้ำบ่ทุกคน แคมน้ำซองเนาะ บรรยากาศดีทุกคนแคมน้ำน่ะ อืม อืม ผาตั้งในมุม ในมุมพื้นๆนะทุกคนเนาะ เนี่ย หาจอดรถพาทุกคนส่องนั่นส่องนี่กัน สภาพน้ำซองตอนนี้แม่นใสดีทุกคนเนาะ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลานี่บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่เนาะ อืม น่าจะเป็นคำตรงโตย โอ้ สวยงามทุกคน ผาตั้งในเวลาห้าโมงแลงเนาะ คือนวนิยายเลยตอนนี้ บ่มีผู้ใดเนาะ มีแต่เราผู้เดียวนั่งจ่มผู้เดียวอยู่นี่ <laughs> ແຕ່ກີ້ນະທຸກຄົນ ເພິ່ນຂີດໝາຍວັງສະຫງວນວ່າຕ້ອງວິດນ້ຳຕົວທາງໜ້າຫັ້ນເນາະ ຈຶ່ງຫ້າມຫາປາ ແຕ່ປັດຈຸບັນບໍ່ຮູ້ເນາະ ບໍ່ເຫັນປ້າຍເພິ່ນຂຽນໃສ່ ແຕ່ວ່າກໍໜ້າຈະເຫັນເປັນກົດລະບຽບຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າ ອິຫຍັງ ເພາະວ່າບໍ່ເຫັນຄົນມາຫາປາເຂດນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍຊິສະຫງວນໄວ້ເປັນ ອ່າ ວັງສະຫງວນບ້ານ. ມັນກໍແມ່ນສາລານັ່ງຫຼິ້ນນະທຸກຄົນ ອືມ ກໍເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ໃຫຍ່ເຕີບທຸກຄົນເນາະ ຕາມທີ່ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນຫັ້ນແຫຼະ ວ່າບ່າວຄຳຖ່າຍຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຖ່າຍເຂດຜາຕັ້ງໃຫ້ເບິ່ງ ວິວທຳມະຊາດຫຍັງຕ່າງໆເນາະ. ມາຖ່າຍໜ້າບ່າວຄຳບັດນີ້ນະ <laughs> ໜ້າໃຫຍ່ບໍ່ໃຫຍ່ ພາທຸກຄົນເລາະສຳຫຼວດເຂດທາງ ອ່າ ສິບສາມເໜືອ ແຕ່ວຽງຈັນຫາວັງວຽງ ແຕ່ລະຈະເປັນໝູ່ບ້ານຫັ້ນແຫຼະ ໄລ່ໆມາ ບາງໝູ່ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ ອ່າ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ມັນຄົບເບິດເນາະ ພະຍາຍາມຖ່າຍທີ່ໝູ່ບ້ານທີ່ ອ່າ ຄົນທີ່ຄ່ອນຂ້າງສົນໃຈ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນເນາະ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ຊ່ອງບ່າວຄຳ ມັນເປັນກຳລັງໃຈທາງບ່າວຄຳໄດ້ສ້າງສັນຄລິບໃໝ່ໆ ແລະມື້ໜ້າຈະພາລຸຍແບບນີ້ອີກເດີທຸກຄົນເນາະ ຕິດຕາມນຳກັນເນາະ ມື້ອື່ນມື້ຮືຈະໄປໃສ. ຂອບໃຈທຸກຄົນຕາມຊົມເນາະ ບາຍບາຍ. ທີ່ນີ້ບ້ານຜາຕັ້ງ ເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນ ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນ ໄປ.